กราบสวัสดีเพื่อนๆครับ ตอนนี้คุณก็กำลังรับชมรายการส่องคาเฟ่ EP ที่ 13 แล้วนะครับผม สัปดาห์นี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่ส่วนตัวชอบมาก ดูสีเสื้อนะ เสื้อนี้บ่งบอกถึงอะไรนะ สีนี้นะฮะให้กับร้านที่เราจะพูดถึงในวันนี้เลยนะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยอบอวลไปด้วยความรักนะครับผม ซึ่งร้านนี้เนี่ยต้องอิจฉาตาร้อนกันแน่ๆนะฮะสำหรับคนที่มีแฟนนะฮะอยากจะทำร้านด้วยกัน ต้องดูพี่เจ้าของร้าน2คนนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม ซึ่งน่ารักมาก ผมเคยเป็นลูกค้าเขานะ แต่ว่าบอกเลยว่าจะได้กินชิ้นหนึ่งนี้มันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะครับ เขาขายหมดตั้งแต่เที่ยงอ่ะ คือช่วงที่เที่ยงอ่ะ คือถ้าไปช้านะคือไม่ได้กินหมด เพราะเขาขายหมดเลยมาก บางวันเนี่ยหมดก่อนเที่ยงด้วยซ้ำนะ อยากให้เพื่อนๆนั้นติดตามในตอนนี้นะว่าเฮ้ยที่มาที่ไปของร้านนี้เป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับชมเนี่ยฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลย ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าร้านหมูนั่นเองนะฮะ MOOH นะครับเขาอ่านว่าหมูนะครับผมไม่ใช่อ่านว่าหมูนะไม่ใช่สายหมูนะผมไม่ใช่ อ่านว่าหมูนะครับผมซึ่งเป็นชื่อของพี่เจ้าของร้านนั่นเองนะครับผมเอาแบบผมเข้าใจง่ายๆนะผมใช้คำว่าฝ่ายหญิงฝ่ายชายแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเป็นตัวละคร2คนนะฮะฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะ คือร้านนี้เนี่ยเป็นฝ่ายหญิงที่เขาอยากทำนะครับเขาอยากทำร้านของตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเขาเรียนมหาลัยละนะครับเขาเรียนอยู่ที่ถ้าจะไม่มีคณะเศรษฐศาสตร์นะฮะม.เกษตรใช่ไหมใช่ไหมพี่ใช่ไหมน่าจะใช่แหละและพอเรียนจบมาเนี่ยเขาก็อยากจะหาประสบการณ์นะครับเขาก็เลยไปทำหาร้านทำเบเกอรี่นะครับเป็นแบบเป็นพนักงานอะไรเงี้ยเขาไปฝึกงานอยู่ในนั้นนะซึ่งก่อนที่เขาจะมาเชียงใหม่ใช่ไหมเขาก็เล่าเรื่องความฝันเนี่ยให้กับแฟนฟังนะฝ่ายชายเนี่ยเขาก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นมาเชียงใหม่ไงเขาเรียนจบเขาทำงานธนาคารต่อไงฝ่ายชายนะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็อยากจะกลับบ้านที่เชียงรายคือเขามีธุรกิจอยู่แล้วเขามีธุรกิจ ที่เป็นเหมือนเบเกอรี่อะไรเงี้ยเปิดอยู่ที่เชียงรายเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะหาประสบการณ์ก่อนใช่ไหมเขาก็เลยไปหาทำงานที่เชียงใหม่ก่อนนะร้านนี้เลยนะฮะเขาไปฝึกงานอยู่ที่ร้านนี้นะครับผมส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ด้วยความที่แบบ ทำงานธนาคารใช่ไหมพอมีเวลาเนี่ยก็จะขึ้นมาหาแฟนที่เชียงใหม่นะฮะก็เหมือนมาเที่ยวหาอะไรเงี้ยแบบเป็นห่วงแฟนนะเนาะคนเรามันอยู่ไกลกันมันก็ต้องมีการเป็นห่วงเป็นใยกันบ้างนะครับผมจนแบบฝ่ายชายรู้สึกจะไม่ไหวแล้วอารมณ์แบบว่าเฮ้ยลาออกดีกว่าฉันลาออกดีกว่าแล้วฉันไปอยู่กับเธอดีกว่าแล้วเขาก็ลาออกจากงานจริงๆนะแล้วเขาก็ขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ นะแต่ว่าฝ่ายชายเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเบเกอรี่เลยนะเขาเนี่ย ก็เลยไปอยู่ในตำแหน่งของบาริสต้าแทนนะครับซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเข้ามาทำงานก่อนฝ่ายชายเนี่ย นานเลยนะฝ่ายหญิงเนี่ยอยู่มา2ปีละแต่ฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งอยู่ได้ปีเดียวมั้งปีเกือบปีเนี่ย จนตัดสินใจทั้งคู่นะลาออกนะครับมาทำร้านของตัวเองน่าสนใจมากร้านนี้นะครับเป็นร้านโดนัทนะฮะเป็นร้านโดนัทที่หน้าตาน่ากินแล้วนะรสชาตินี้ยังอร่อยอีกด้วยนะครับผมคนที่ทำเบเกอรี่นะก็จะรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยในการทำเบเกอรี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะครับเหมือนอย่างชื่อพี่เจ้าของร้านอ่ะมันไม่ใช่เรื่องแบบหมูหมูอ่ะการผสมแป้งการเลือกวัตถุดิบอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเวลาในการอบหรือว่าการตีแป้งอะไรทุกอย่างมันมีผลกับรสชาติที่มันจะออกมานะครับซึ่งพี่เจ้าของเนี่ยเขาใช้เวลาของเขาเนี่ยหลายเดือนนะทำเสียแบบเสียเยอะก็แบบนับไม่ถ้วนนะครับก็เหมือนคนที่เริ่มต้นใหม่ๆเนาะคือทำมันก็คงไม่ออกมาอร่อยเลยในครั้งแรกใช่ไหมแต่เขาไม่ยอมแพ้ไงเขาก็ทำไปจนแบบจนมันได้สูตรที่ลงตัวต้องยอมรับนะครับในความอดทนของเขานะครับผมหลังจากเขาลาออกเขาก็ตะเวนหานะครับหาที่ที่แบบมันเหมาะสมที่แบบจะเปิดร้านเป็นของตัวเองของเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเจอเนี่ยที่นิมมานซอย15เนี่ยซึ่งมันเป็นแบบพื้นที่ไม่ใหญ่อะคือแบบ2ตารางเมตรอะต้นทุนในการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้สูงไงคือถ้านิมมานเนี่ยคนที่อยู่นิมมานจะรู้เลยว่าค่าเช่ามันแพงนะถ้าเป็นแบบขนาดไม่กว้างไม่ใหญ่แบบอย่างตรงเนี้ยที่เขาหามาเนี่ยเขาบอกว่ามันคงไม่ได้แพงขนาดนั้นนะเขาก็เลยเลือกตรงนี้เว้ยแล้วก็เขาก็ไม่คิดที่จะแบบไปกู้แบบธนาคารอะไรเงี้ยเขาก็เอาเงินที่เขามีมาทำร้านตรงนี้นะครับผมโดนัทที่วางขายตอนแรกเนี่ยขายได้เพียง30ลูกต่อวันน่ะ
Oh my God!
พอร้านเปิดประมาณ 7:30 นอะไรเงี้ยไม่ถึง2ชั่วโมงนะขายหมดเลยในวันถัดไปก็ยังขายหมดเหมือนเดิมจากนั้นเขาได้ลงทุนซื้อเครื่องมาแบบทำตีแป้งมันได้ทำได้เยอะขึ้นใช่ไหมจาก30ก็เป็น100แล้วก็เป็น300ลูกต่อวันแล้วก็ขายหมดตั้งแต่เที่ยงเลยบอกเลยสำหรับคนที่ชอบโดนัทนะชอบรสชาติโดนัทแท้ๆเลยเนี่ยอยากให้ไปลองร้านหมูนี่นะอยู่ที่นิมมานซอย15เนาะร้านเขาเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ IG นะครับผมมี Delivery ด้วยเนาะถ้าคนที่สนใจสั่ง Delivery เนี่ยก็ไปที่แฟนเพจของเขาได้เลยเนาะถ้าเขาขายหมดเนี่ยเขาจะขึ้นแบบโซเอาโซเอาโซเอาก็ต้องรอวันถัดไปซึ่งเป็นร้านที่แบบโซเอาเยอะมากอะ แล้วก็แบบโซเอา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 อ่ะ เป็นการแบบการันตีนะว่ารสชาติเขาอร่อยจริงๆนะผมอยากให้ทุกคนไปลองตามกันดูเนาะถ่ายรูปสวยด้วยนะครับร้านน่ารักมากออกมินิมอลแล้วก็อบอุ่นเหมือนสไตล์แบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยเนาะแล้วซึ่งเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นไปอุดหนุนเขานะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพจให้เขาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับร้านนี้ก็ค่อนข้างจะยาวนิดหน่อยนะซึ่งเป็นร้านที่ผมนั้นก็ชื่นชอบส่วนตัวเราเป็นลูกค้ามาก่อนแล้วก็กลับไปรอบนี้จะไปอุดหนุนทุกชิ้นแน่นอนเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยก็สั่งเหมือนชิมเนาะไปกับเพื่อนแล้วชิมกันคนละชิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ายังกินไม่หมดนะครับรอบนี้ กลับไปเจอกันแน่นอนนะครับร้านหมูนะครับผมรอบนี้จะพาพวกแม่ๆไปถล่มนะฮะบอกเลยสนุกแน่นอนอ๋อลืมไปอะร้านนี้นะเขาเปิดทุกวันนะยกเว้นวันพุธเนี่ยเขาจะหยุดทุกวันพุธเนาะส่วนเวลาก็ 7:30 นเป็นต้นไปนะจนถึงเที่ยงวันก็สำหรับสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปส่องคาเฟ่ที่ไหนนะอย่าลืมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรายการส่องคาเฟ่ของเรานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีบ๊ายบาย